อ่าสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ มาพบกับช่อง Stone Story อีกแล้วนะครับนะ แล้วก็วันนี้มีหลวงปู่เทพโลกอุดรนะฮะในหนึ่งองค์เป็นพระบูชานะครับ นี่สูงประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะสูงสูงประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้ว อ่า หน้าตักกว้างประมาณสามนิ้วนะฮะประมาณคร่าวๆนะนี่ประมาณห้านิ้วความยาวจากตรงนี้นะประมาณเกือบห้านิ้วอันนี้ผมไม่ได้วัดชัวร์ๆนะแต่กะเอา เพราะว่าอ่าที่วัดหาไม่เจอนะจ๊ะแต่คร่าวๆนี่แต่องค์พระสูงน่าจะประมาณเจ็ดนิ้วได้เจ็ดนิ้วได้นะ สูงค่อนข้างสูงนะครับ ก็นี่ เทียบให้ดูนะฮะ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะอ่าเล่าประวัติหลวงปู่นิดนึงแล้วก็องค์นี้ออกวัดปากดุกนะฮะปากดุก นี่ หลวงปู่เทพโลกอุดรนี่คือจริงๆแล้วคล้ายๆเป็นสมมุติเทพนะครับสมมุติเทพ ก็คือประมาณว่า เหมือนอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้หรืออาจจะเป็นมีอยู่จริงก็ได้นะครับเป็นเรื่องเล่าที่ เฉพาะคนที่รุ่นเก่าๆเขาเล่ากันมาชื่อนี้ถ้าเป็นสามสิบขึ้นนี่ต้องรู้จักนะหลวงปู่เทพโลกอุดรนะ วิกิพีเดียก็ลงนะเออประวัติท่านเนี่ย <coughs> ก็คือเป็นหลวงชื่อหลวงปู่เทพโลกอุดรหรือหลวงปู่ใหญ่นะ เป็นภิกษุที่กล่าวอ้างถึงอย่างมากมายนะฮะ โดยเชื่อว่าคอยแนะนำผู้ปฏิบัติธรรมนะครับหลายยุคหลายสมัย มีหลายตำราด้วยกันนะครับ บางคนก็ว่าท่านเป็นพระอุตตรเถมะนะอุตตรเถระพูดผิด <laughs> ที่เดินทางมาเผยแพร่พุทธศาสนานะ ของอ่าพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ อ่า โอ้หลายเป็นหลายร้อยปีแล้วครับแต่ว่าท่าน อ่าบางคนบอกว่าท่านไม่ได้ดับขันนะเหมือนท่าน อ่าเป็นพระอรหันต์ที่ยังไม่ได้ดับขันนะใช้วิธี เจริญญาณนะอิทธิบาทสี่ต่ออายุตัวเองเพื่อดูแลศาสนานะครับเป็นพระบัญชาจากพระพุทธเจ้านะ บางท่านก็บอกว่าท่านเป็นพระอุปคุตที่ดูได้รับคำบัญชาจากพระพุทธเจ้านะที่คอยดูแลศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีเนาะอืมเป็นพระ โอ้น่าเลื่อมใสนะครับ คืออันนี้ก็เป็นของวิกิพีเดียที่เอามาลงนะแล้วก็มี อีกหลายประวัตินะที่ท่านเนี่ย ก็ อีกหลายประวัติเหมือนกันที่เขาเอามาลงกันนะ ซึ่งอันนี้แล้วแล้วแต่ความเชื่อคนเนาะอืมแล้วแต่ความเชื่อคนแต่ว่าเป็นพระที่น่านับถือนั่นแหละก็ว่างั้นคล้ายๆหลวงปู่ทวดอะครับหลวงปู่ทวดนี่ก็คล้ายๆกันนะก็คือ ไม่มี องค์ที่แบบเป็นเป็นประวัติที่แท้จริงของท่านนะคล้ายๆกันเลย นะ นี่บาง ตำราก็บอกว่าไปมาไร้ร่องรอยนะปรากฏกายได้ทุกรูปแบบนะครับอันนี้ต้องใช้ วิจารณญาณนิดนึงนะแล้วแต่ความศรัทธาคนเนาะ อ่า ปรากฏกายได้ทุกรูปแบบอภิญญาสูงมีอายุหลายร้อยปี นี่แต่อันนี้เราก็หาข้อพิสูจน์ไม่ได้เนาะเราเล่นเพราะศรัทธาเฉยๆก็แล้วกันนะฮะ นี่ สวยเลยครับพระองค์นี้สวยเนื้อสวยมากเป็นลมเอ่อ เป็นทองเหลือง ทองเหลืองลมแดงมันปู มือองค์นี้พระสวยมากนะเป็นพระที่สวยมากแกะได้สวยมากดูนิ้วมือนะ นิ้วมือติดชัดละเอียดโอ้โหสุดยอดนะครับ นะ แกะค่อนข้างดีเลยของเดิมน่าจะปิดทองมานะครับ อ่า สวยสวยงาม ก็เป็นหลักๆว่าเป็นพระผู้ดูแลพุทธศาสนานั่นแหละครับอ่า หลักๆนะ ก็จะมีทางอีสานทางเหนือที่จะอ่าโอ้ต้องรู้จักทางอีสานทางเหนือนะภาคกลางอีสานเหนือเนี่ยจะรู้จักเลยถ้าเป็นภาคใต้ก็เป็นหลวงปู่ทวดที่ อ่าเป็นพระที่ท่านรู้ พระที่เขารู้จักกันนะฮะ อ่า ก็บอกว่ามีพระหลายองค์นะครับที่กรรมฐานไปเจอท่าน ก็เนี่ยที่เขาว่ากันนะมีสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อน สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อกันวัดพระญาติหลวงปู่เย็นวัดสะประเรียนนะ หลวงปู่โงนสุรโยนะ วัดพระพุทธบาทเขา ลวกจังหวัดพิจิตรนะฮะ หลวงตาพลอยวัดมักกะสันนะครับอ่าหลวงพ่อ อภิชิโตภิกขุ อ่ามีหลายท่านเลยนะครับแล้วก็หลวง ปู่กบวัดเขาสริกาลพบุรีหลวงพ่ออุปศรี อาสลมบางมดนะโหนี่สุดยอดเกจิทั้งนั้นเลยที่ได้เจอนะ อืม ก็ประมาณว่าพระที่มีจะมีอภิญญาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสูงๆก็จะได้ พบท่าน เนาะ อืมอันนี้เป็นรูปเสมือนนะรูปเสมือน ไม่แน่ใจว่าออกปีไหนนะครับออกปีไหนไม่แน่ใจนะ แต่ที่เดาเนี่ยเนื้อโลหะอย่างนี้ ต้องมี ปีสามกว่าแน่นอนสองกว่าสามกว่าแน่นอนเนี่ยถ้าเนื้อเป็นเนื้อโลหะโซนนี้นะโซนเนี้ย สองกว่าสามกว่าประมาณนี้นะครับ นี่ใครชอบก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และเผื่อมีอัน อะไรเรื่องราวดีๆก็จะมาแชร์กันต่อเนาะ มีลิงก์ด้านล่างนะกด Subscribe ด้วย Subscriber ด้วยนะฮะกด ไลค์ให้ด้วยก็ยังดีครับเวลามีอะไรใหม่ๆก็ท่านก็จะได้เห็นก่อนเนาะ อันนี้ร้าน Stone Story ก็ขอบคุณมากครับผมไปก่อนครับ